พ่อ ใส่เกลือพ่อ
บ่พุ่นปูพุ่น
โอ้ย
อิหยัง
ลองใส่อันนี้มึงดูนี่
ห่วย
นี่จับเบิ้งจับเบิ้งนิ่มดิ ของเอ FC เขาซื้อให้
มันก็งามอยู่มันคือยัง
แต่ว่า
ไว้กับรองเท้ามันคือกันบ่ล่ะ
ที่ได้ล่ะแต่ว่าเกินใส่ออกงานดูแล้วแหละอันนี้ใส่ออกงานดูแล้วแต่เอ FC ซื้อให้ตอนนั้น
มันคือยังฉูดฉาดเนี่ย
โอ้ยเท่ ใส่สบายพอนิ่มบ่
แบบนี้แล้ว
แต่เอ FC ซื้อให้คือใส่ออกงานบักหลายเลยสองคู่นี่เอาใส่อันนี้ คู่นี้ก็ใส่ละคู่นี้ก็ใส่ไปแลนหลาย เลยอยาก ให้พ่อได้ใส่นะ
สบายขอเท่าเลยเนาะ
เห็นบ่ ดีปะ เท่บ่เท่บ่
เยอะ
ฮะ
อยากได้รองเท้าแบบนี้ไหมมีบ่
โอ้
มีแบบนี้บ่สิ
แบบไหน
นี่แบบนี้
มันมีของไอ้มันคู่ไง
นี่
ของปอใส่กระเป๋าพอดีแต่ว่า
คู่เดียวกันคู่หน่อย
แบบนี้แหละมันเท่นี่มีบ่
มันบ่มีแล้ว
โอ้ยอิจฉาพ่อ
มีแต่แบบนี้ไหมของไอ้ไหม